สวัสดีค่ะ พบกับนับและ Miracle journey by Preeyakan ช่องอ่านไพ่พลังบวก ที่จะแจกความสดใส ฮีลใจ และมอบรอยยิ้มให้ทุกคนที่ผ่านเข้ามานะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงผ่านการใช้ไพ่ ทาโร่แล้วก็ไพ่ Oracle นะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎค่ะ ของนับอาจจะใช้เป็นตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ นับใส่ คำอธิบายไว้ตรง description แล้วนะ เพื่อนๆที่เกิดชาวราศีกรกฎก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคมนะคะ นับใช้ไพ่2สำรับนี้นะคะ ทาโร่เป็นลูน่าลาแปง แล้วก็ Oracle เป็น Divine Intuition Oracle ค่ะ โอเค เก็บไว้ก่อน นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานเพื่อนๆชาวกรกฎกันดีกว่า ขอพลังจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นับจะ ขออนุญาต เลือกไพ่แทนเพื่อนๆชาวราศีกรกฎนะ Four of Pentacles Knight of Cups Page of Swords พลังงานโดยรวมในเดือนนี้ของเพื่อนๆชาวกรกฎนะคะ มีทุกธาตุ ธาตุดิน ธาตุน้ำ และธาตุลมนะคะ โดยรวมอ่ะ เพื่อนๆก็จะมีความสุขแหละ เป็นเดือนที่แบบ ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าอาจจะมี ความรู้สึก หวงแหนตระหนี่กับอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ แล้วก็แบบต้องการเป็นเรื่องที่ต้องการความชัดเจนนะคะ เพียงแต่คุณอาจจะยังไม่ค่อยกล้าฟันธงเท่าไหร่ เพราะมันเป็นพลังงานของเพจเนาะ โอเค ถ้าพลังงานตรง คุณสามารถดูต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงก็แล้วแต่ค่ะ <laughs> ดูก็ได้นะ ดูไปเรื่อยๆก็ได้ โอเค ไพ่ใบแรก Ace of Wands โอเคค่ะ เดือนนี้เรื่องงานจะเด่นนะ เพราะตัวคุณไพ่ประจำตัวคุณได้เป็นไพ่เกี่ยวกับการงานมานะ อาจจะได้เริ่มงานใหม่หรือเปล่า หรือว่า จะต้องเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ หากไม่ได้ย้ายที่ทำงานก็เนี่ยแหละค่ะ ทำโปรเจกต์ใหม่นะ พูดถึงโปรเจกต์ทีไรนับนึกถึงตัวเองทุกที เพราะว่าตัวเองอ่ะเป็นนักเขียนนิยายใช่ไหม เวลาจบเรื่องนึงก็จะต้องมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจะได้ใบเนี้ย นับจะได้ไพ่ใบนี้บ่อยมาก เพราะว่า เริ่มโปรเจกต์บ่อยจริงๆ <laughs> แต่ปีนี้ก็ถือว่าเขียนนิยายน้อยแล้วนะ ไม่ได้แบบออกรัวๆแล้ว เนี่ยมัวมาอ่านไพ่ <laughs> โอเค Seven of Swords ระวังการถูกหลอกถูกโกง สแกมเมอร์ มิจฉาชีพนะคะ เพราะว่าโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเงิน เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งของ เรียกว่าอะไรอะ การเงินของคุณโดยตรงเลยนะ เพราะว่า Seven of Swords มันเป็นพลังงานของการลักลอบอะ การยักยอก การโกงนะคะ ให้ระวังไว้นะ อย่าไปเครียดนะทุกคน คือแบบที่ไพ่ออกมาก็เตือนเนาะ คือแบบมันไม่ได้แบบเป็นไปตามนี้ 100% หรอกทุกคน คือที่เรามาดูดวงเราดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เนาะ คือมันก็สามารถช่วยให้เราแบบ เฮ้ย ระมัดระวังตรงนี้หน่อยเพื่อแบบป้องกันไว้ก่อนไม่ให้มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะมีเพื่อนมายืมตังค์ <laughs> เพื่อนญาติสนิทมิตรสหายเป็นไปได้สองอย่าง คือเรายืมเขาหรือไม่เขาก็ยืมเรานะ แล้วเป็นแบบ เป็นแวดวงนี้แหละ เพื่อนญาตินะคะ น่าจะคนละเรื่องกับ การโกงนี่มั้ง อันนี้มันแนวแนวแบบ ยักยอก ทรัพย์อะไรเงี้ยมากกว่า แต่อันนี้แบบ เป็นการขอยืมอะค่ะ เป็นการแบ่งปัน โอเค ต่อกันที่ ตำแหน่งที่ 4 Two of Pentacles คุณกำลังหมุนเงิน <laughs> เป็นมือเป็นระวิงนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในครอบครัวที่อยู่ๆดีๆก็แบบ เพิ่มขึ้นมานะคะ ชาวกรกฎ จนคุณต้องแบบ หมุนซ้ายหมุนขวา แต่ก็จะแบบ อารมณ์แบบ รับซ้ายจ่ายขวานะ หาได้เยอะก็ใช้เยอะนะคะ Two of Pentacles มันเป็นพลังงานของการหมุนอะแล้วมันอยู่ในตำแหน่งของ ครอบครัวพอดี แต่ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับคุณกำลังสร้างสมดุลอะไรบางอย่างในครอบครัวก็ได้นะคะ ประมาณว่า เฮ้ย รู้สึกว่าช่วงนี้แบบมีเวลาอยู่กับครอบครัวน้อยจังเลย ฉันจัดสมดุลนิดนึงสิ เรียง priority นิดนึงสิ อะไรอย่างนี้นะคะ ได้ก็ได้เหมือนกันเนาะ Ace of Wands อยู่ในตำแหน่งของ ความรักความสุขเดือนนี้ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ไปกับแบบคนที่รักไปทำอะไรที่ชอบ ไปทำงานอดิเรก อย่างเช่นใครชอบแบบวิ่งเทรลเดินป่าก็อาจจะได้เดินทางไปวิ่งเทรลเนี่ยแหละค่ะนะ แบบว่าเดือนนี้จะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งนะคะ ได้ทำสิ่งที่รักจะค่อนข้าง hyper นิดนึงนะ เดือน พฤศจิกายนของเพื่อนเพื่อนชาวราศีกรกฎทอง The Sun โอ้ยขนลุก สุขภาพเดือนนี้ดีมากๆ แล้วนอกจากสุขภาพก็คือใครทำงานประจำนะคะ จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทำโปรเจกต์อะไรก็ตามนะคะ การงานจะราบรื่น มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ เฮ้ย ดีค่ะ โอเค ตำแหน่ง Ace of Cups เป็นความ เบื่อหน่ายไหม ก็อาจจะเบื่อจนแบบอยาก move on ในเรื่องของ คู่รัก หรือคู่หุ้นส่วนนะคะ อะไรที่เป็นคู่คู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งของภพเรือนที่7ถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยก็คือปัตตนินะคะ ก็ คุณคนอันเนี้ยจะหมายถึงคนที่มีคู่แล้วนะ คุณอาจจะมีความ เบื่อหรือว่า ไม่ชอบใจ อะไรบางอย่างในตัว คู่รักของคุณนะคะ จนแบบ อ๋อฉันไม่อยาก ฉันอยากหันหลังให้อะไรเงี้ย แต่คือคุณก็ผูกพันกันเนาะ คุณก็จะแบบ ไม่สามารถตัดขาดกันได้อะเดี๋ยวนับค่อยมา เปิดเพิ่มอีก ใบหนึ่งเนาะ ว่ามันไปในทิศทางไหน คราวนี้เราเปิดให้ครบก่อน King of Pentacles เงินตัวเองอาจมีคนยักยอก แต่เงินคนอื่นหรือ share money จะฟูฟ้ามากค่ะทุกคน นะคะ share money คืออะไร share money คือ เงินมรดก เงินภาษี เงินที่คุณไป ร่วมลงทุนหรือแบ่งปันกับผู้อื่นนะคะ เดือนนี้จะได้ผลกำไร benefit ที่ดีมากๆ เฮ้ย คนรวยอยู่ที่นี่นี่เอง <laughs> รับไปนะคะทุกคน บอกว่ารวยก็รวยนะ Six of Cups เป็นพลังงานของวันวานการ return แล้วอยู่ในเรือนของการเรียน การศึกษาปรัชญา คุณอาจจะได้กลับไปเรียนอะไรเก่าๆ แบบ เป็นสิ่งที่คุณสนใจเมื่อนานมาแล้ว อาจจะ <laughs> ตอนเด็กๆก็ได้ค่ะ แล้วแบบคุณได้ย้อนกลับไป มีโอกาสได้กลับไปศึกษามัน ซึ่งคุณก็มีความสุขนะ ในการได้ศึกษา หรือไม่อีกในหนึ่งก็คืออาจจะมีเพื่อนเก่า คนรักเก่า เจ้านายเก่าเดินทางมาแบบกลับมาเจอกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ตำแหน่งที่ 10 Queen of Cups สอดคล้องกันนะคะ ไพ่2ใบนี้ ตำแหน่งที่ 10 เป็น Public Image เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะ เดือนนี้คุณจะได้ทำงานที่คุณชอบ งานที่คุณรักนะคะ แล้วก็ทุกคนน่ะจะมองคุณว่าแบบ เฮ้ย คนนี้แบบมีเสน่ห์จัง smart จัง ทำงานเก่งจัง แล้วก็นอกจากเรื่องความเก่งแล้วเนี่ย คุณยังมีความempathy คือเข้าใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เป็นแบบที่ popular มาก ในสายงานของคุณนะคะ คือโดดเด่นขึ้นมาเลยอะ เป็นเดือนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ อุ๊ย เพิ่งเห็นว่ามันไม่เห็นข้างล่าง ขยับดิ <laughs> ขยับสิ ขยับสิ เห็นไหม เห็นไหม ไม่เห็นอยู่ดี เนี่ยต้องขยับกล้อง นี่ค่ะ ขยับกล้องก็ได้ เชิบ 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 โอเค นะคะ โอเค ต่อไปตำแหน่งที่ 11 11 เป็นเรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพ connection มวลชน มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกี่ยวกับมิตรภาพและ connection อาจจะคนเก่าไปคนใหม่มานะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะทุกคน ในความสัมพันธ์เนี่ย มันจะต้องมีความศีลเสมอกัน หรือถ้าภาษาสมัยใหม่ก็คือพลังงานตรงกันนะคะ ถ้าคนเราเนี่ยพลังงานไม่ตรงกัน จักรวาลจะจัดสรรให้เขาหรือคุณหายไปจากชีวิตของกันและกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะ คือนับเชื่อในเรื่องพลังงานนะ ว่าแบบ ถ้าวันใดวันหนึ่งเราพลังงานไม่ตรงกับเขาแล้ว ก็คงจะไม่สนิทกันเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นไปได้ มันไม่ใช่เป็นไปได้ มันเป็นกฎของจักรวาล นะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีใครบางคนต้องออกจากชีวิตคุณนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2025 นะคะ ซึ่งถ้าเรามองตามกฎของจักรวาลเราจะไม่เฮิร์ตเท่าไหร่ เราจะไม่เสียใจและเราจะยอมรับมันได้รวดเร็วนะคะ Five of Pentacles โอ้ แต่คุณเสียใจอะ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะทำให้คุณผิดหวังและเสียใจเนาะอาจจะใจบางก็ได้นะ เพราะว่าคนกรกฎเป็นคนธาตุน้ำจะใจบางอยู่แล้วเนาะ ความสัมพันธ์นั้นที่จบไปจะทำให้คุณเกิดความผิดหวังและเสียใจนะคะ แต่ว่า มันก็ ต้องเยียวยาตัวเองต่อไปอะนะคะ อันนี้เป็นตำแหน่งของจิตวิญญาณนะคะ นี่ มา อยากดูมากเจาะลึกเรื่องความรัก ก็ไม่เจาะลึกหรอกก็แบบ สำหรับคนโสด คนคุยและคนมีคู่นะคะ คนละใบ คนโสดเดือนนี้เป็นไงจ๊ะกรกฎ ฉันไม่สนเรื่องความรัก <laughs> เสือนอนกินเลย กรกฎคนโสดจะยังไม่สนใจเรื่องความรัก จะแบบสนเรื่องเงินเงินทองทอง การสร้างเนื้อสร้างตัว บ้างานทำงาน สนุกกว่ามีความรักเป็นไหนไหน <laughs> ดี อะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีคนคุย โอ้ จะเกิดความผิดหวังขึ้นมานะคะ ไม่คุณก็เขาอ่ะ จะนอย นะ แล้วก็ ผิดหวังอ่ะ มันคือความผิดหวังนะ มูลเนี่ย น่าจะ ถ้าตอนนี้ยังไม่เลิกคุยกัน ก็อาจจะเลิกคุยเร็วๆนี้ เพราะว่าแบบอย่างที่บอกอะ พลังงานมัน ไม่ตรงกัน มันก็ไปด้วยกันไม่ได้เนาะ มันสอดคล้องกันนะคะ กับไพ่ใบนี้ สำหรับคนที่มีคนคุยก็อาจจะต้อง จบแค่นั้น คนมีคู่ ไพ่แนะนำว่าถ้าคุณไม่พอใจหรือคุณเบื่อหน่ายนิสัยใดของ คู่ของคุณน่ะ คุณต้องบอกเขา นะคะ ไปอย่างจริงใจจริงจังและเด็ดขาดนะคะ เพราะคือ <laughs> ต้องบอกว่าคนเราอะเกิดมาไม่เหมือนกัน คือแค่ราศีแค่ตำแหน่งดาวที่เกิดมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว เพราะฉะนั้นอย่าเอาความคิดเราไปคิดแทนคนอื่น เนาะ ถ้าเราไม่พอใจหรือรู้สึกว่าตรงไหนมันมีปัญหา เราสามารถเคลียร์สามารถ บอกกับคู่ของเราได้นะคะ เพราะว่านับเชื่อว่าการสื่อสารที่ดีมันเป็นอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์ยืนยาวนะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำที่จักรวาลบอกกับคนกรกฎก็คือถ้าคุณมีปัญหาหรือว่ามองเห็นว่าตรงไหนมันเป็นปัญหาเกี่ยวกับคู่ของคุณน่ะ คุณห้ามเก็บมันไว้นะ คุณต้อง บอกเขาไปเลยนะคะ ประมาณนี้จ้า โอเค ทุกคน เดี๋ยวสรุปเป็น week ละกัน week แรก คุณจะมีการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ แต่ว่าให้ระมัดระวังพวกมิจฉาชีพ ฉ้อโกง ยักยอกนะคะ อาจจะมีคนมาขอยืมตังค์หรือว่าขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างนะ ให้เตรียมรับมือไว้ ในสัปดาห์ที่ 2 หมุนเงินเป็นระวิงนะคะ หรือว่ากำลังจัดสมดุลอะไรบางอย่างในชีวิต มีเกณฑ์การเดินทางและได้ทำสิ่งที่ชอบ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานไม่ว่าโปรเจกต์อะไรคุณเอาอยู่นะ ในสัปดาห์ที่ 3 คุณจะมีความผิดหวังเสียใจหรือเบื่อหน่ายเกิดขึ้น แต่ว่าเรื่องการเงินน่ะดีมากๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีconnection เก่าๆ มีเพื่อน มีเจ้านาย มี อะไรสิ่งเก่าๆ การได้เรียนรู้สิ่งเก่าๆ จากวันวานน่ะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในสัปดาห์สุดท้าย จะมีใครบางคนต้องจากไปหมายถึงความสัมพันธ์จะต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนสถานะ มันอาจจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกผิดหวังเสียใจ แต่ในท้ายที่สุดแล้วว่าคุณก็ จะ เยียวยาหัวใจตัวเองกลับมาเป็นคนที่มีความสุขเหมือน Queen of Cups คนนี้ได้นะคะ ว่าจบแบบสวยๆ มาค่ะ ไพ่ Oracle อยากบอกอะไรกับคุณ นับเล่าทุก คลิป <laughs> เพราะมันเป็น คลิปเปิด Channel เนาะ ซื้อไพ่สำรับนี้มาเพราะชอบสีค่ะ ไม่ได้ดูเลยว่าไม่มี คู่มือภาษาไทย <laughs> ต้องมานั่งแปล เพราะฉะนั้นนับอาจจะ เปิดโพย <laughs> ในบางใบนะคะ ที่แบบว่า แปลไว้ ขี้เกียจแปลไว้อะไรอย่างนี้ Leap of faith Leap of faith Leap of faith แปลว่าอะไร คือการ กล้าที่จะ move on กล้าที่จะออกมาจาก comfort zone กล้าที่จะ กระโดดลงไปสู่ห้วงของโชคชะตา โดยที่ไม่เกรงกลัวว่ามันจะมีสิ่งใดรองรับเราอยู่หรือเปล่านะคะ นั่นก็คือการ บอกให้คุณนะจงเชื่อมั่นในจักรวาลนะคะ กล้าที่จะออกจาก safe zone ของตัวเองเนาะ เดี๋ยวนับลองเปิดเพิ่มซินับจดเลยไว้มั่ง นับจำได้ว่า ใบเนี้ยนับจดเยอะ เดี๋ยวนะ เนี่ย Leap of Faith การกระโดดแห่งศรัทธา เขาบอกว่าคือ ทำไปเถอะนะ ถึงยังไม่มีทรายที่มันบอกว่ามันจะ success เนี่ย คุณก็ต้องทำไปนะคะ บอกว่าคือความเต็มใจที่จะทำให้คุณ ทำในสิ่งที่คุณรู้จักดีและรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ก็คือเขาบอกว่า follow your heart not your head คือ ให้ทำตาม หัวใจไม่ต้องรอผลลัพธ์ <laughs> หรือการันตีว่ามันจะสำเร็จนะคะ เมื่อคุณทำ small leaps เป็นประจำ คุณจะเรียนรู้และตระหนักถึงสัญญาณบางอย่าง จำไว้ว่าจักรวาลไม่เคยคาดหวังให้คุณก้าวไปโดยไม่มีอะไรมา reassure หรือ support เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทำไปก้าวหนึ่งแล้วเนี่ย จักรวาลอาจจะตอบแทนหรือว่า ส่ง message อะไรบางอย่างมาบอกคุณว่า เฮ้ย คุณมาถูกทางแล้วนะ เป็นก้าวแม้เป็นก้าวเล็กๆ มันก็เป็นความสำเร็จนะ เพราะฉะนั้น คุณก็ ต้องค่อยๆฝึกที่จะแบบมี small leap บ่อยๆ เพื่อต้อนรับ big leap ในที่สุดนะคะ เขาบอกว่า daily training will up levels ก็คือถ้าคุณฝึกทุกวันเนี่ย ความมั่นใจและการตระหนักรู้เมื่อมี big leap เข้ามาเนี่ย คุณก็พร้อมที่จะโบยบินเหมือนผีเสื้อตัวนี้เลยค่ะ มันจะแปลเป็นแนวแบบจิตวิญญาณหน่อยนะทุกคน ช่องนี้จะเป็นช่องแบบค่อนข้างจิตวิญญาณนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ นับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้นักอ่านไพ่มือใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็ใครชอบอ่านนิยาย นับฝาก โฆษณาเกี่ยวกับนิยายตัวเองไว้ท้ายคลิปนะคะ เป็นแนว feel good feel ใจค่ะ วันนี้นับไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Preeyakan นะคะ หรือนับนั่นเองค่ะ วันนี้นับจะมาบอกว่า เล่มพี่หมอปกใหม่มาถึงมือนับแล้วนะคะ สวยงามมากๆ อันนี้เล่มพี่หมอซันนะคะ เป็นลายเส้นของคุณนักวาดไต้หวันนะคะ อาจารย์เลล่านั่นเองนะคะ สวยมากๆ น้ำตาจะไหล อันนี้เป็นปกอ่อนนะคะ ถ้าใคร อยากช็อปก็ตามลิงก์ด้านล่างไปที่ Shopee ได้เลยนะคะ อันนี้ Perfect Couple Viva Flung Fling ยายเฟอร์บี้กับพี่หมอ robot ของเธอนั่นเอง ปกสวยมากๆทุกคนไม่อยากให้พลาดเลย นับทำมาจำนวนจำกัดนะคะ ใครไวใครได้นะ โอเค ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Preeyakan ด้วยนะคะ